Om Shanti.
โอมชานติ
Today is 6th September 2021.
วัน นี้เป็นวันที่ 6 กันยายน ปี
We shall listen to the essence of today's Murli.
2021 เราจะฟังสาระของม รีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ในสาระ บาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, you become pure by following the Shrimat,
ลูกบริสุทธิ์โดยการทำตามสีหมัดของพ่อผู้ชำระให้บริสุทธิ์
purifier Father. And this is how you receive
และนี่แหละ ลูกนั้นได้รับอาณาจักรของโลกที่บริสุทธิ์ได้อย่างไร
kingdom pure.
ผู้ที่บริสุทธิ์โดยการทำตามคำบงการของตัวเขา
Those who become pure by following their own dictates
เอง
do not attain
ไม่ได้รับสิ่งอื่นใด
And in today's Murli, this is the most deepest point that Baba has explained,
และในเม รีวันนี้ นี่คือจุด ที่ลึกล้ำ ที่สุดที่บาบาได้ให้
that
บาบาอธิบาย
the importance of Shrimat. When we follow
เมื่อเราทำตามสีหมัดของบาบา
Baba Shrimat and become pure,
แล้วกลับมาบริสุทธิ์ ต่อ มา
then we attain this.
เราก็จะได้รับอำนาจปกครอง แต่
But those who become pure
ผู้ที่บริสุทธิ์เพียงแค่โดยการ
their own dictates,
คำสั่งของตัวเอง หรือเมื่อพวกเขานั้นออกจากบ้านเรือน
or when they leave their homes,
และให้ความ ทุกข์กับผู้คน
giving sorrow to people,
บาบาก็พูด ว่า
Baba says they don't
พวกเขาไม่ได้รับสิ่งอื่นใด
The question from today's Murli,
คำถาม จากเมรีวันนี้
what should you children especially pay attention
ลูกๆควรจะทำ อะไรหรือใส่ใจพิเศษเมื่อ
when doing service?
กำลังทำงานรับใช้
I repeat,
ซ้ำ
what should you children
ลูกควรจะใส่ใจพิเศษอยู่กับอะไร
especially pay attention when doing service?
เมื่อกำลังทำงานรับใช้
Answer,
คำตอบ
when you are on service,
เมื่อลูกนั้นอยู่ในงานรับใช้
do not sulk
อย่าได้บึ้งตึงอยู่กับกันและกันต่อเรื่องเล็กๆน้อยๆ
over trivial matters.
นั่นก็คือ
That is,
อย่าได้ขุ่นมัว
don't become upset. If you become like salt water
ถ้าลูกนั้น เป็นเหมือน กับน้ำเกลือ
with one another
กับกันและกันแล้ว
and don't speak to one another,
และไม่พูดกับกันและกัน ลูกก็จะมาเป็นเครื่องมือสร้างความวุ่นวาย
you become instruments for disservice to take place.
ลูกบางคน
Some children even sulk with the father
นั้นยังบึ้งตึงอยู่กับพ่อและเริ่มแสดงการกระทำ
and start performing wrong actions.
ที่ผิด
The adoption of such children
ลูก ที่ได้รับการชุบเลี้ยงเช่นนั้นต่อมาก็ได้รับการ ยกเลิก
which become instrument
ผู้ที่มาเป็นเครื่องมือสำหรับความวุ่นวาย พวกเขานั้น
disservice to sulk with the father.
ก็จะบึ้งตึงอยู่กับพ่อ
They will start doing wrong actions.
พวกเขาเริ่มทำการกระทำที่ผิด
Naturally,
ธรรมดาแล้ว
their adoption
การชุบเลี้ยงของเขาก็จะถูกยกเลิกไปจาก
from
ครอบครัวบรามิน
Brahmin life.
หรือชีวิตบรามิน
So,
ดังนั้นบาบากำลังให้
giving us good dharna points
คุณธรรมหรือจุดคุณธรรมที่ดีมากๆในขณะที่กำลังทำงานรับใช้แล้วเราควรจะใส่ใจอยู่กับอะไร
whilst doing service, what should be attention. The essence for dharna today
สาระของคุณธรรมสำหรับวันนี้ก็ คือจุดแรก
first point, fill the apron of your intellect
เติมอา ภรณ์สติปัญญาของลูกด้วยอัญมณีแห่งความรู้อันไม่
with the imperishable jewels of knowledge.
เสื่อมสลาย แล้วบริจาคมัน
Only by donating knowledge
โดยการบริจาคความรู้เท่านั้น
will your happiness be maintained
ความสุขของลูกนั้นจะคงไว้
and your wealth of knowledge
แล้วทรัพย์แห่งความรู้ของลูกนั้นก็จะเพิ่ม ขึ้นเรื่อยๆ
continue to increase. Second,
อันที่สองอย่าได้เป็นผู้ที่ขุ่น
never become upset with one another
มัวกับกันและกัน
or become like salt.
หรือ เป็นเหมือนกับน้ำเกลือ
Remember the Father
จดจำพ่อแล้ว ก็ฟังเมรี
and listen to the Murli with a lot of love.
ด้วยความรักอย่างมากมาย
Don't become like crazy person.
อย่าได้เป็นเหมือนกับคนที่บ้าคลั่ง บัพรของบาบา
Baba's blessing for his children today is,
สำหรับลูกๆวันนี้ก็คือ ขอให้ลูกนั้นเป็น Master Teacher ครูผู้เป็นนาย
may you be a master teacher and constantly accumulate in your account of charity
แล้ว สะสมบัญชีบุญของลูก
and enable others to do the same.
แล้วทำให้คน อื่นทำเช่นเดียวกัน ซ้
I repeat,
ำนะคะ
may you be a master teacher,
ขอให้ ลูกนั้นเป็น Master Teacher ครูผู้เป็นนาย
constantly accumulate in your account of charity
แล้วก็ สะสม บัญชีบุญไว้ใน
and enable others to do the same.
ของลูก เรื่อยๆ แล้วทำให้คนอื่นสะสมด้วย
We are master teachers.
เหล่านั้นคือครูผู้เป็นนายเมื่อลูกพูดว่า Master นาย
When you say master, you automatically remember
ลูกก็จะจดจำพ่อได้โดยอัตโนมัติโดยการจดจำ
By remembering the one who creates you,
คนผู้ที่สร้างลูก
you automatically remember
ลูกนั้นก็จะมาจดจำว่าลูกนั้นเป็นเครื่องมือ ให้มีสำนึกรู้พิเศษอยู่เสมอ
Always have the special awareness,
ว่าฉันดวงวิญญาณบุญ
I am charitable soul, and accumulating
และกำลังสะสมและทำให้คนอื่น
and to enable others to accumulate in their accounts of charity is special service.
สะสม ไว้ในบัญชีบุญของเขา เป็นงานรับใช้พิเศษ
A charitable soul cannot
ดวงวิญญาณพิเศษดวงวิญญาณบุญจะสะสม
accumulate even 1% of sinful thoughts in his account.
ไม่มีการสะสมใดที่เป็นความคิดที่เป็นบาปแม้แต่
A master teacher means one who accumulates
1% ครูผู้เป็นนายหมายถึงคนผู้ที่สะสม
in his account of charity
บัญชีบุญของเขาและทำคน
and enables others to do the same.
อื่นให้ทำเช่นเดียวกันเหมือนกับพ่อ
The slogan for today is,
คติพจน์สำหรับ วันนี้ก็คือคนผู้ที่
one who knows the significance of the gathering
รู้จักนัยสำคัญของชุมนุม จะมีความประสบการณ์กับความ
experiences safety for himself in gathering.
ปลอดภัยกับตัวเองในที่ชุมนุม
I repeat, one who knows the significance of the gathering
ซ้ำนะคะคนผู้ที่รู้จักนัยสำคัญของชุมนุม จะมีประสบการณ์ความปลอดภัยกับตัวเขา
experiences safety for himself in gathering.
เองในชุมนุมนั้น
So gathering is
ชุมนุมนั้น
where
คือที่ที่เรานั้นจะอยู่อย่างปลอดภัยได้อัจฉะโอมชานติ
Om.